โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนแล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP ธนพัฒน์นะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกมดัมมี่แลนด์นะทุกคน แล้ววันนี้เราก็จะมาปั่นสล็อตเดิมนะในงบ สามสิบ เอ็ม นะทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้เลย จัดเกมเดิมกัมมี่โบนันซ่า ทุกคนอาจจะสงสัยนะทำไมมันแปลกๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมกดเข้ามามันให้ใช้ทันทีมันก็เด้งเข้ามาหน้าเกมเนี่ย ผมก็อยากลองเล่นดูว่ามันจะแบบว่า มันพิเศษอะไรขนาดนั้นวะ มันถึงว่ามันถึงได้เด้งมาเกมเนี่ยผมอยากลองนะทุกคน โอเค ก็ พูดไปยังเนี่ย ขอบอกก่อนก่อนเลยนะครับว่าเกมดัมมี่เป็นเกมเล่นฟรีนะทุกคนไม่ใช่เว็บพนันนะโอเคครับแล้วคลิปนี้ก็มีโค้ดแจกเหมือนเดิมนะทุกคน โอเคครับรอดูท้ายคลิปได้เลยแล้ววันนี้เรามาปั่นกันดีกว่า เนี่ยเนี่ยทุกคน เนี่ย มันคืออันเนี้ย ผมก็ไม่รู้อะไรนะเหมือนกันนะ มัน มีขึ้นให้ใช้ทันทีผมก็กดเข้ามา เริ่มกันเลยดีกว่าเบ็ดแสนเหมือนเดิม ร้อยหมุนจัดมับเข้าให้ ดูดิว่ามันจะจ่ายเปล่า ทำไมมันถึงเด้งเข้าหน้าเกมนี้วะ มันจะจ่ายอะ จ่ายดีอะ หรือยังไง โดนไปจะล้านหนึ่งแล้วนะ เปิม เป้ง เบิ่ม เบ้ง เบี้ยว ลืม อือหือเจ็ดแสน โอเคยังไงต่อ ยังไงต่อ ฟรีเกม ฟรีเกมจะมาให้เห็นหรือเปล่าวะเนี่ย มาหน่อยอย่าน่าเกลียดนะ ขอร้อง เมื่อวานผมแอบเข้าไปเล่นเกมนี้นะอย่างน่าเกลียดเลย ฟรีเกมแบบว่าจ่ายโคตรหน้าหนังอะ วันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะทุกคน เอ้ย หมับเขาโอ้โห อย่าไปทักดิวะ ทักมันก็ไม่มาเด้ ทิกนะทุกคน ทิกอะไรไม่รู้ ทิกเวลาฟรีเกมใกล้จะมาแล้วห้ามพูด <laughs> ทิกอะไรวะ ต้องมาได้แล้วต้องมาได้แล้ว เกินห้าสิบหมุนแล้วเนี่ยต้องมาได้แล้ว เบ้งเอา เราทำคลิปมานี่มันเคยลั่นให้เราถึงร้อยล้านหรือยังวะ ไม่เคยเนาะ ไม่เคยเลยอะ เพราะว่าหรือว่าเราเล่นเบ็ดน้อยเกินไปวะทุกคน เราต้องจัดเบ็ดเยอะๆใช่ไหม จัดเบ็ดเยอะๆเราก็จะไม่มี แต่ถ้ามันจ่าย มันก็เบิ่มบั่ม แต่ถ้ามันไม่จ่ายเราก็จะไม่มีคลิปทำคลิปนะทุกคน แล้วผมจะเอาคลิปไหนทำคลิปให้ทุกคนดู แล้วทุกคนจะได้โค้ดไหม ถ้าผมไม่มีคลิป แต่ถ้ามันลั่นมาให้ ผมก็บึ้มบ้ามซามเบ้เอ้ย โอ้โห นึกว่าจะลงสองตัว เดี๋ยวหมดร้อยหมุนนี้ จัดเบ็ดสองแสนสักหน่อยดีกว่า เหลืออีกสิบสามหมุน สิบหมุน ใช่ไหม เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ อ้าว ฟรีเกมมาเฉยเลย หืม ทำไมไม่รอมาฟรีเกมเบ็ดสองแสนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เบ้งเขาให้สามล้าน น้อย น้อยไป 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 ถ้าซื้อนี่มันก็ซื้อประมาณสิบล้านนะเบ็ดแสน จ่ายหน่อย โอ้โห นึกว่าจะจ่ายอีก จ่ายน้อย จ่ายน้อย จ่ายผมหน่อยครับ โอ้โห ได้แค่สามล้านนะ สามหมุนสุดท้าย อย่างน้อยเราก็ได้ฟรีเกมนะทุกคน อย่างน้อยแล้วมันก็ให้มาสามล้าน อุ้ย โอ้โห ถ้าอยู่ในฟรีเกมแล้วมีตัวคูณนะเมื่อกี้ ลั่นนะบอกก่อน ลั่นนะ จัดไปเบ็ดสองแสนร้อยหมุน จะมาเลยหรือเปล่า มาเลยหรือเปล่า มาเลยหรือเปล่า โอ้ไม่มาว่ะ จัดเขาให้สามแสนละตอนนี้ ในร้อยหมุนเนี้ยต้องมีฟรีเกมสักรอบแล้ววะ มั้ง ไม่รู้ดิ ตอนนี้เรากลับมาทุนนะทุกคน <laughs> กลับมาทุนเฉยเลย เรียบร้อยกลับมาทุน เฮ้ย จ่ายดีอยู่นั่นแหละ หรือเปล่า ผมไม่รู้อ่ะ ผมไม่เคยบึ้มบั้มเลยอะเกมน่ะ นอกจากทำคลิปรอบนั้นอะใช่ปะ รอบที่แล้วเราบึ้มบั้มกับเกมนี้ปะ สามสิบ มากสุดก็สามสิบสี่สิบล้านอะไม่เคยไปถึงร้อยล้านเลย หรือว่าทุนเรามีแค่นี้วะ ทุนเรามีรอบละสามสิบ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบ เอ็ม ห้าสิบ เอ็ม บ้าง ร้อย เอ็ม อะ แต่ทุนร้อย เอ็ม ก็เล่นไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะก็เล่นเป็นแสนนี่แหละ เป็นแสนผมก็มองว่ามันเยอะแล้วนะ ในมุมมองผมนะทุกคน แต่ทุกคนก็อาจจะเล่นแบบแบบว่าเบ็ดยึดหนักกว่านี้ สักห้าแสน เบ็ดล้าน อูมันลั่นให้ก็พันล้านอะ ถ้ามันลั่นให้อะนะ จัดไปที่แสนสี่ ห้าสิบหมุนละ เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมด จัดไปครับ สี่แสนเมื่อกี้ได้ได้หมุนมาสองสองที แล้วก็เสียไปแล้ว แตงโม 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 แตงโมมีรสหวาน ยังไง ยังไง โอ้โห เอ้ย ลืมไปว่าอย่าไปทัก ไม่น่าทักเลยเมื่อกี้ ถ้าไม่ทักเมื่อกี้นี่ลงแล้วเนี่ย โดนไปห้าล้านแล้วนะ จากที่กลับมาทุนนะ สี่แสน ยังไงกันต่อ ยังไงต่อ ยังไงกันต่อ ไปไหม ไปไหนอะ เฮ้ย จะร้อยหมุนแหละ อ๋อ มันอาจจะมาแบบเมื่อกี้ก็ได้ แบบว่าใกล้จะจบแล้วมันก็มา ดีก็มาแบบงงงงงเลย หรือว่าไม่มาวะ หรือว่าร้อยหมุนนี้มันมันจะไม่มาวะ อยากลองทำนะแบบว่า เบ็ดหนึ่งแสนรอมันเข้าฟรีหนึ่งรอบ แล้วก็เข้าเบ็ดสองแสนแล้วก็เข้าฟรีหนึ่งรอบ เบ็ดสามแสนเข้าฟรีหนึ่งรอบอะ จัดกันต่อ แต่ทุนเราแม่ง น้อยจัด น้อยจัดจัดเลยอะ ลั่นมาให้สักสามสิบล้านได้ไหม ถ้าลั่นมาให้สามสิบล้านเนี่ย เดี๋ยวทำเลย มันน่าจะได้อยู่แหละ มั้ง สามสิบสี่สิบล้านอะห้าสิบล้านเลยก็ได้อะ มันมีโอกาสไปได้อยู่แล้วเป็นสองแสนอะ ถ้าคูณมันเยอะนะ ถ้าดวงเรามาจริงๆอะถ้าคูณมันเยอะจริงๆอะ มันมีโอกาสไปได้อยู่แล้วครับทุกคน กล้วยไปต่อ แตงโมแตงโมแตงโมกล้วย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  ส้มอ่ะไม่มีส้มอีก เหลือสิบเก้าล้านแล้วว่ะ จะไม่มาจริงดิ พี่ชายนายก็ นายก็เข้ายากเกิน แตงโมโอ้โห เกมนี้นี่มันเหมือนเหมือนว่ามันจะจ่ายนะเหมือนเหมือนแบบว่า ทรงมันจะมาดีอะแต่จริงๆแม่งก็แดกเหมือนเดิม ดูดแล้วดูดอีก ดูดจนตัวกูจะซีดหมดแล้วเนี่ย กล้วยจัดไปเต็มเบ้งเลยเมื่อกี้ องุ่นเคียวโฮ เมื่อกี้กล้วยหรือเปล่า เหลือสิบห้าล้านผมพอแล้วนะทุกคน ถ้าเหลือสิบห้าล้านอะ ถ้าฟรีไม่เข้าอะ ต้องมาได้แล้ว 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 ต้องมาสวย สวย ผมว่ารอบเนี้ยแม่งจ่าย มันไหลอย่างเงี้ยแม่งจ่ายแน่เลย สวยครับฟรีในฟรีมา ตัวคูณมาก่อนเลยตอนเนี้ย สวยครับตัวคูณ ล้านแปดจัดให้ โอเคจ่ายต่อหน่อย จ่ายอีกหน่อยนึง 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 โอ้ยเจ็ดล้านน้อยอยู่ ตัวคูณมาอีกหน่อยนึง ตัวคูณ เบ้งง่าย ตอนนี้เอ้ย เฮ้ยจ่ายอีกหน่อยโอ้โห แม่งไม่จ่ายอีกหน่อยวะ โอ้ สิบแปดล้าน เรากลับมาทุนอีกแล้วว่ะทุกคน กำไรนิดหน่อย กำไรนิดหน่อยอ่ะ ผมว่าแม่งไม่น่าจ่ายแล้วแหละ มันเต็มเบ้งมาให้แล้วอ่ะ เหลือห้าล้านผมพอละ อย่างน้อยเราได้กำไรมาแล้วอ่ะ ได้กำไรมานิดหน่อยได้กำไรมาห้าล้าน เล่นไปสิบสิบนาที ให้กูมาห้าล้าน ดีจริงๆเลย อืม โอเค เอาเฮ้ย เฮ้ย มันยังไม่หมดว่ะ ไม้ตายมันยังไม่หมดว่ะ สีฟ้า โอ้โห สีฟ้า หรือว่าจะเอาเล่นเล่นอีกหกล้าน เบ็ดห้าแสน กดทีละสิบที จัดไปอย่าให้เสีย ถ้ามันลั่นก็ลั่นอ่ะ เอาดิ ไม่ลั่นก็เลิกอ่ะ เหมือนเดิม สโลแกนช่องนี้ ลั่นก็ลั่น ไม่ลั่นก็เลิก จบที่คำว่านอน ตอนเนี้ยมาแล้วสองล้าน เฮ้ย ตัวเดียว ตัวเดียวเอง นายจะห่วงอะไรวะ จะไม่พูดก็ไม่ได้อะ ผมมาทำคลิปไม่ให้พูดได้ไงอะ ถูกไหม เรียบร้อยว่ะทุกคน โดนละ ว่าแล้วแม่งไม่จ่าย เฮ้ย มาสี่ล้านเฉยเลย เต็มเบ้งเลย หลอกให้ผมดีใจอีกนะทุกคุณ ถ้าฟรีเข้าทำไงวะเนี่ย ถ้าฟรีเกมเข้าทำไงวะเนี่ย โอเค เอ้ย แหลกอะไร แหลกอะไร อย่าแหลก เฮ้ย จัดไปครับ จบที่คำว่าไม่มีกำไร แต่ไม่เป็นไร เราแค่อยากลอง กำไรสองล้านแม่งน้อยไป โอเคทุกคน กลับมาทุน กูเล่นตั้งนานกลับมาทุน เฮ้ย โอเคครับทุกคนมา เอ้ย อะไรฮาโลวีนกายชาอะไรเนี่ย ไหน ขอลองหน่อยดิ เอ้า กดไม่ได้เฉยเลย อันนี้อะไรอะ แพลตินัมได้หกแสน โอเค มาดูโค้ดกันดีกว่า นี่แหละทุกคนน่าจะรอคอยสิ่งเนี้ย ผมเชื่ออย่างนั้น นี่ครับทุกคน ที ยู เจ ซี พี เอส เอ็กซ์ บี ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูนะทุกคน แล้วก็จดกันเอา โอเค ยืนยันไปเลย อ้าว ทำไมไม่ได้แค่ห้าหมื่นวะ ไม่ได้หนึ่งแสนแล้วเหรอ โค้ดหมดวันที่สามสิบนี้ใช่ปะ น่าจะใช่ สามสิบนี้นะทุกคน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน ลา ไม่ใช่ลานะ ลา สวัสดีครับผม